10 นาทีนะ เราจะมาดูกันเลยว่า งวดนี้เนี่ยคนที่เกิดในแต่ละวันเนี่ย ใครเนี่ยจะมีโชคทางไหนกันบ้างนะ ตามคำเรียกร้องเลย เริ่มจากคนวันจันทร์ดีกว่า คนวันจันทร์นะโดดเด่นที่สุด ในการที่จะได้โชคแน่ๆ ถ้าอาจารย์จะพูดว่าสักวันหนึ่งนะ มั่นใจมากๆว่ามีโอกาสที่จะได้เงินแบบไม่ยากเย็นเนี่ยวันจันทร์ได้มากน้อยอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่ามันได้แน่ๆ เวลาได้นะ คนวันจันทร์นะ ให้เล่นเลขแค่2ตัวพอ อย่าไปเล่นเยอะ อย่าเล่นมากหรือน้อยกว่า2ตัว เดี๋ยว2ตัวนั้นได้จากไหน เดี๋ยวรอชมนะ ตอนท้ายถ้าใครยังอยู่เนี่ยอาจารย์ให้เลขที่เด่นๆเอาไว้ด้วย โอเคไหมถ้าโอเคพิมพ์โอเคหน่อย ต่อมาวันอังคาร วันอังคารให้เล่นเลขดังเลขที่เขาว่ากันว่าเป็นเลขเก่งเลขอั้นเลยก็แล้วแต่ แต่เดี๋ยวพวกเรารอฟังนะ ให้เล่นเลขดัง คือวันจันทร์เนี่ยมันต่างกัน คือวันจันทร์เล่นเลขแค่2ตัวจะเอามาจากไหนก็ได้ จะฝัน จะเพื่อนบอก จะไปเสี่ยงเซียมซี จะไปฟังสำนักโน้นสำนักนี้ หรือว่าจะเล่นเลขดัง แต่ว่าถ้าวันอังคารต้องเล่นเลขดังเท่านั้น เพราะว่าโฉลกอังคารในช่วงของงวดนี้ได้โชคจากเลขที่มีชื่อเสียง ต่อมาวันพุธ วันพุธนะ เล่นเลขที่คิดเอง คำนวณเอง เทียบสถิติเอง พวกเราเคยไหมบางทีนะ อาจารย์เห็นคนบางคนเนี่ย เวลาที่จะเก็งเลขในงวดนี้เนี่ย ใช้วิธีการไปดูสถิติไงว่าในวันที่นี้เดือนนี้ปีนี้ เมื่อวันที่นี้วันที่เดียวกันนะ ในเดือนเดียวกันนะ แต่ว่าย้อนหลังไป5ปีมันมีเลขไหนที่มันซ้ำกันบ้างบางคนก็ใช้สถิตินั้นไอ้เลขที่มันซ้ำๆกันในการที่ออกวันที่แล้วก็เดือนตรงกันเนี่ยก็ลองดึงมาเล่นบางคนก็ถูกไม่ได้บอกว่าจะต้อง 100% แต่ว่าบางทีมันเป็นวิธีการคำนวณนี้แบบยกตัวอย่างที่วันพุธเนี่ยถ้าคิดเองคำนวณเองหรือไปลองดูสถิติเองมีโอกาสที่จะใช้เลขนั้นเป็นเลขนำโชคได้แต่เดี๋ยวตอนท้ายอาจารย์จะพูดเลยนะว่าเลขที่อาจารย์คิดว่ามันโดดเด่นมากๆเป็นเลขไหนถ้าเราไม่รีบรอฟังกันทุกคนนะ อาจารย์ไม่เกิน10นาทีเนี้ยอาจารย์จะสรุปให้หมดเลยไม่เสียเวลาพวกเราแน่นอนใครอยู่ตรงนี้ไม่เกิน10นาทีนี่จะได้รู้เรื่องแล้วก็ออกไปได้เลยไม่ต้องห่วงต่อมาวันพฤหัสบดีพฤหัสบดีนะ แนะนำข้อหนึ่งงวดนี้นะจะได้โชคลาภนะจากเลขที่อยู่ไกลจากถิ่นที่ตนเองอยู่เช่นช่วงปีใหม่ช่วงวันหยุดเนี่ยเดินทางไปไหว้พระเดินทางไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็แล้วแต่ปรากฏว่าไปเสี่ยงเลขไปเสี่ยงเซมซีเสี่ยมอะไรก็แล้วแต่ที่เขามีวิธีการให้เสี่ยงแล้วได้เลขมาหรือไปซื้อ สลาก ไปซื้อรางวัลในที่อยู่แถบถิ่นที่มันไกลจากที่ที่ตัวเองอยู่เนี่ยนี่คือโฉลกของพระหัสบดีที่จะได้โชคอย่าดูเบานะอย่าปล่อยผ่านเวลาที่ไปที่ไหนที่มันไกลบ้านเข้าไว้นี่ดูเหมือนกับว่าพระหัสบดีจะได้โชคลาภเพราะการนั้นดังนั้นให้เสี่ยงโชคนะหรือเอาแบบโอ้โหอาจารย์ไม่ได้ไปไหนเลยวันๆทำแต่งานอยู่แต่บ้านถ้าอย่างนั้นให้เอาเลขที่มันดังในถิ่นที่ที่มันไกลจากภาคเราเช่นเราอยู่ภาคเหนือเอาเลขดังที่ภาคใต้เราอยู่กรุงเทพเอาเลขที่ดังจากภาคเหนือเราอยู่ภาคเหนือเอาเลขที่ดังที่กรุงเทพบ้างเราอยู่ภาคใต้เลขที่ดังอีสานนี่แบบเหมือนกับว่าให้เอาเลขมาจากต่างถิ่นที่ที่เราอยู่ลองไปสืบดูนะเพราะพระราชบดีจะได้โชคลาภแบบนั้นศุกร์เป็นไงบ้าง ศุกร์นะ จะได้เลขนะจากการขวนขวายของตัวเองบางคนนะ <laughs> ใช้วิธีแบบว่าเขาเรียกคลาสสิกหน่อยไปขูด ไปบนบานศาลกล่าวนะไปไหว้เจ้าที่ขอให้เข้าฝันบางคนอาจารย์แนะนำข้อหนึ่งได้ไหมวันศุกร์นะมีโอกาสนะได้โชคลาภจากเพศหญิงเช่นคนที่มาขายรางวัลให้เราเงี้ยเป็นน้องเป็นคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายแบบนี้ดีนะคือพูดง่ายๆเพศแม่เพศหญิงนะให้โชคให้ลาภดังนั้นนะเวลาที่จะบางคนบอกเอ๊ะไม่รู้ทำไงดีเราไม่เจอคนขายที่เป็นผู้หญิงให้เราถามจาก สมมุติว่ารุ่นน้อง ลูกหลานหรือคุณป้าคุณน้าที่บ้านบอกชอบเลขอะไรให้คนที่เป็นผู้หญิงน่ะเป็นคนเลือกเลขนำโชคให้เรานะวันศุกร์นะอย่าลืมนะ จะไปเสี่ยงโชคกับคนขายที่เป็นผู้หญิงหรือถามเลขจากคนที่เป็นเพศหญิงจะให้โชคลาภทั้งนั้นต่อมาวันเสาร์นี่นะ พวกเราเคยเล่นเลขที่เราไม่แน่ใจไหม คือสมมติว่าเรา ไปรู้มาว่าเลขเนี้ย มันมีโอกาสเป็นเลขที่ใช่ แต่เรารู้สึกไม่แน่ใจเลยอะว่ามันจะใช่จริงหรือเปล่าคือเกิดความลังเลใจขึ้นอะแบบนี้ดีคือวันเสาร์ให้เล่นเลขลังเลเลขที่แบบไม่น่าจะเป็นไปได้เลยว่ามันจะเป็นรางวัลนี่คือโฉลกโชคลาภของคนที่เกิดในวันเสาร์นะแต่เดี๋ยวรอฟังนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะอาจารย์จะบอกเลขที่มันโดดเด่นแล้วเราจดหรือจำเอาไว้ว่าถ้ามันเป็นเลขที่ ตรงกับสเปคเราลองจดเอาไว้นะถ้าใครมีโชคเนี่ยก็จะจับเอาไปเล่นได้ต่อมาวันอาทิตย์ ให้เลขคิดเองล้วนๆวันอาทิตย์นะ ไม่ต้องไปฟังใคร ไม่ต้องไปเชื่อเลขเด่น แม้แต่เดี๋ยวอาจารย์พูดเลขที่อาจารย์คิดว่าเด่นนะก็ไม่ต้องเชื่อเว้นแต่กรณีเดียววันอาทิตย์เว้นแต่กรณีเดียวคือเลขนั้นน่ะเป็นเลขที่เราคิดอยู่ในใจอยู่แล้ว เอาเพราะเราเข้าใจไหมว่าไม่ใช่ว่าห้ามปิดหูปิดตาฟังใครแต่ว่าถ้าเกิดเลขที่เรานึกอยู่ในใจอ่ะมันเป็นเลขนี้แล้วบังเอิญมีใครบอกตรงเล่นเลขนั้นได้แต่ถ้าไม่มีถึงไม่มีใครบอกนะวันอาทิตย์นะให้เล่นเลขที่ตัวเองคิดเองให้ตัวเองรู้สึกว่าเราไม่รู้ละเรามโนไปละหรือว่าเราคิดเอาเองเรามั่นใจของเราเองว่าเลขนี้มันต้องใช่แน่ๆเนี่ยให้เลขแบบนี้นะให้เล่นเลขแบบนี้เข้าใจไหมนี่คือโฉลกโชคลาภของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ใครฟังไม่ทันย้อนไปฟังใหม่นะต่อไปนี้ครบ7วันแล้วอาจารย์จะขอบอกเลขที่เป็นเลขเด่นของงวดนี้ จะขอบอกเลขที่เป็นเลขเด่นของงวดนี้สาธุสาธุข้าแต่ครูบาอาจารย์เลขที่จะบอกดังต่อไปนี้เป็นเลขที่อาจารย์ชื่นชอบกันแล้วกันนะเป็นเลขที่อาจารย์คำนวณแล้วเห็นว่ามันมีโอกาสใช่แล้วกันนะใครที่มีบุญมีวาสนาต่อกันนะรับฟังไปแล้วเนี่ยนะก็ขอให้ได้โชคได้ลาภกันนะสาธุสาธุจิตศรัทธานำพามาซึ่งความสำเร็จความร่ำรวยเสมอสาธุสาธุเลขแรกนะ ที่น่าเล่น น่าจับคู่ นะอาจารย์ขอให้เป็นชุดนะอาจารย์ขอให้เป็นชุดนะ ชุดแรกนะ ชุดแรกฟังดีๆนะ ชุดแรกคือ เลข4 6 7อาจารย์ไม่เขียนนะจดเองนะชุดแรกนะที่น่าสนใจมากๆคือชุดของเลข4 6 7จดนะเอาใครที่ฟังอาจารย์แล้วเราพิมพ์เป็นอะไรนะพิมพ์ช่วยเพื่อนก็ได้นะ เลขแรก4 6 7เลขที่2พิมพ์มายังพิมพ์มายัง <laughs> ให้โอกาสพิมพ์ก่อนชุดแรกที่อาจารย์เห็นว่ามันเป็นเลขที่ดี ถ้าใครมีวาสนาต่อกันนะครูบาอาจารย์ท่านชี้ทางให้ก็ขอให้สำเร็จให้ร่ำรวยชุดแรกคือ4 6 7ใครฟังอาจารย์แล้วพิมพ์มาให้เพื่อนหน่อยได้ไหมพิมพ์มาให้เพื่อนหน่อยได้ไหม ได้ไหมดีมาก มีคนพิมพ์มาละชุดที่2นะฟังอาจารย์นะ สาธุใครที่มีบุญมีวาสนากับครูบาอาจารย์ของอาจารย์โอมนะขอให้ท่านชี้ทางให้ได้ร่ำให้ได้รวยนะชุดที่2คือชุด1 2 7ชุดที่2คือชุด1 2 7อาจารย์ขอ ให้ข้อสังเกตข้อหนึ่งนะ ว่าเลขชุดแรกกับชุดที่2เนี่ยที่พวกเราพิมพ์กันขึ้นมาแล้วเนี่ยนะมันมีเลขที่สำคัญที่มันเด่นร่วมกันอยู่เลขหนึ่งคือเลข7เลขที่มันเด่นคือเลข7ถูกต้องไหมใครที่ฟังมาถึงตรงนี้จะรู้ดังนั้นก็ ถือว่าพวกเราเนี่ยได้มาพบเจอกันในช่วง10นาทีนี้สั้นๆนะใครที่รู้ดวงตัวเองแล้วใครที่รู้เลขแล้วแล้วบังเอิญมันตรงกับในใจเนี่ยก็ลองดูก็ได้ ย้ำอีกทีนึงนะว่าไอ้เรื่องของการ เล่นหวยเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยก็พูดอยู่แล้วว่าเสี่ยงว่าเล่นไม่ได้เอาจริงเอาจังนะคนที่มีโชคมีลาภอ่ะซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวก็ได้เงินเป็นล้านๆได้ดังนั้นไม่ต้องจริงจังนะถือเสียว่าการประกอบอาชีพการทำมาหากินนั้นเป็นรายได้ที่มั่นคงส่วนการเล่นก็เป็นการละเล่นนะเหมือนกับที่เรา เล่นตั้งแต่เป็นเด็กขึ้นมาแหละ ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนน่ะได้มีสติขอให้ทุกคนได้แบบฟังเอาไว้นะฟังเอาไว้เหมือนกับเป็นอะไรเดียเป็นเกร็ดเป็นเคล็ดลับ ไม่ต้องไปถือจริงจังอะไร เพราะมันก็เกิดจากการพยากรณ์นะส่วนหนึ่งมันก็เป็นการเก็งว่ามันอาจจะถูกหรือไม่ก็ได้ แต่เอาเป็นว่ามันเป็นเลขที่อาจารย์มีความรู้สึกว่ามันมีความโดดเด่นกันแล้วกันเนาะก็หวังว่าใครที่มาพบเจอกัน ก็จะได้โชคได้ลาภขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อาจารย์ขอฝากคาถารับบทคาถานะรับพรเอาไว้ณชาลิติ อุอากสะนะมามีมาเงินมามีมาทองมามีมาณสิวังพรมมามะออุจิตตัง ขอให้ผู้ที่ประสบพบเห็น ได้โชค ได้ร่ำรวย ได้จับเงินล้าน ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ได้มีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดจากสิ้น ได้มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองด้วยพุทธังประสิทธิด้วยธรรมังประสิทธิ หรือสังฆังประสิทธิด้วยครูอาจารย์ยังประสิทธิ จงประสิทธิเทินสาธุสาธุสาธุ ขอให้ทุกคนสำ